สั่น เดือนดาวที่เกลื่อนฟากฟ้า คืนที่ฟ้ามนมอง
โอ้ขนาดล้อลอยเลย
<laughs>
แน่
ลงหรือขึ้นไหนยากกว่าคะ ลงกับขึ้น
ขึ้นยากกว่า
อ๋อ
แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ลงยากกว่า
<laughs> กลิ้งได้
ก่อนคนไม่เยอะแบบนี้หรอก
ใช่เดี๋ยวนี้รีสอร์ทเยอะขึ้นเยอะขึ้น
หลังๆ
มีรถ
มีทุกวันไหมครับเดี๋ยวนี้
อย่างเงี้ยก็ได้
วันหยุดรีสอร์ทถ้าวันธรรมดาก็เงียบนะ
นะ ช่วงนี้มันหยุดยาว
โอ้โหถนน ตอนมาเมื่อกี้มันมืดมองไม่เห็น ไอวิดีโอนี่เอาไปลงในเว็บได้นะ
ฮะใช่ใช่
เอาไปลงในเว็บ แบบคนจะได้ดูว่าเออการเดินทางเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันลงได้เลย ได้บรรยากาศโฟวิน
น้ำนี่มันมาจากไหนอะคะหรือว่ามันท่วมเอง
ครับอาจารย์
น้ำ
น้ำมันเป็นลำธารไหลมาจากข้างบน เออ
เอ๊ะราคาที่เขาเหมาต่อวัน ต่อเที่ยวขึ้นมานี่เท่าไหร่ฮะ
1,500
1,500
ตรงนี้มันใกล้
อ่า
ถ้าเลยไปในนู้นก็อาจจะเป็น1,600 1,700
อืม
เท่ากับล่องเรือในเขื่อน
ใช่ใช่ ราคาเท่ากับเหมาเรือ
ล่องเรือไปเขื่อนก็1,500ค่ะ พี่เคยไปไหมอะเขื่อนสุราษฎร์
อ๋อ
ราชประภา
เคยไปนะบางครั้งแต่ไม่ได้ล่อง มันไปดูทาง
จำจากไปไก
เข้าไปข้างใน
ล
ไปเที่ยวไปดูทางแล้ว
ด้วยใจแสวงหา
ล่องเรือเข้าไปข้างในจะสวยมาก
สิ่งที่หวัง
ใช่อุ้ย
ว่างอยู่ข้างหน้า
มีทะเลหมอกเหมือนกันตอนเช้า
บอกคำอำลา บอกความอาลัยเส้นทางซับซ้อนตรงโค้งขอบฟ้า หมื่นแสนตะโกนไม่หันกลับมา ฝากหยดน้ำตาแทนข้าหัวใจ อ้อมกอดความฝัน ยึดมั่นกับตัว ผิดถูกดีชั่วคลาดกลัวโง่เขลา นั่นคือตัวเรา ตัวเขาตัวกู
ช่วงไหนที่มาถึงเป็นทะเลหมอก
ช่วงปลายหน้า
เส้นทางซับซ้อนตรงโค้งขอบฟ้า หมื่นแสนตะโกนไม่หันกลับมา ฝากหยดน้ำตาแทนข้าหัวใจ จำจากไปไกล ด้วยใจแสวงหา สิ่งที่หวัง
ท้องฟ้าต้องใส
ว่างอยู่ข้างหน้า
ฟ้าเปิด
บอกคำอำลา บอกความอาลัย
อันนี้ก็ฟ้าเปิดนะแต่ว่า
แต่เช้ามันยังเปิดนะ
ลมแรง
บอกคำอำลา
แต่สายๆลมมันแรง
บอกความอาลัย รอยทาง รอยทุกข์รอยทนคนกล้า ต่อสู้ผ่านมา น้ำตาและเหงื่อไหล
5 กิโลได้ไหม
อันนี้เขียน